เบิ่งม้าฝูงนี่ดูค่ะดูมา ขี่ม้านำกัน โอ้ฮ้อน ทั้งแดดทั้งครึ้มแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ ทั้งแดดทั้งครึ้มโอ้มาฝูงนี้ยาวไปทั้งวัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าฝูงนี้มีแปดตัวค่ะ ฝูงนี้มีแปดตัว เป็นตะแล่นหันเนาะค่ะเนาะ ตะแล่นหันเนาะค่ะจ้ะ โอ้ยเย็นเลยค่ะโฮมโอ้เหม็นบุหรี่เด้อ เหม็นบุหรี่เด้อ เหม็นบุหรี่เด้อ มื้อนี้อากาศทรงแบบตึงๆ ร้อนแน่แดดแน่ ฝนแน่ เทิงฝนเทิงแดด เออมาฝูงนี้ไปแล่นทางใดเนาะนี่เนาะไปแล่นไป ปวินปวิน หญ้าป่านี่เด้อ ลมพัดลมเพ โอ้รถเหยียบดาก โอเค หญ้างามๆ อยู่ดีอุดรเด้อค่ะเด้ออยู่ดีอุดรเด้อ อยู่ดีอุดรเด้อค่ะเด้อเพิ่นเบิ่งแดดเบิ่งฝนเด้อเพิ่น โอ้ยเหม็นบุหรี่เด้อ เหม็นบุหรี่เด้ โอ้ยเหลียวหารถแหมแต่ว่ามีแต่รถเพิ่น โอ้โอ้โอ้มด มดกิน อ๋อ มดกัด โอ้ยมาจะคันพอได้ไปบ่นอนรถก็เลย หลายซื่อๆแต่ขี่บ่ได้นี่ล่ะรถก็ได้ รถแตกบึ้มๆอยู่แต่ไปบ่ได้ อยู่ดีอุดร มื้อนี้พาพี่น้องมาเล่นอยู่ดีเนาะค่ะเนาะมาผู้ใดบ่เคยมาอยู่ดีก็ได้ ผู้ใดมา ผู้ใดบ่เคยมาอยู่ดีก็ มาอุดรแวะมาเล่นมาเที่ยวอยู่ดีเด้อค่ะเด้อ ของกินของซื้อคุณแนวล่ะ ของซื้อจ้า รถหลายๆเลย พาไปถ่ายดอกไม้ ไปเบิ่งดอกไม้หาส้มดอกไม้ค่ะ หาส้มดอกไม้ค่ะ ส้มดอกไม้ ไปแล่นไปแล่น แล่นมาไงแล่น รถสิเหยียบ ไปเลี้ยวหาแต่รถสิไปบ่มีรถสิไปเด้อค่ะ ไปพาไปเบิ่งดอกไม้ พาไปเบิ่งดอกไม้ดอก สวยงาม ตั้งใจให้สาวอุดรเด้อค่ะเด้อสาวอุดร ชาแนล เด้อค่ะเด้อ ใจเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะเด้อ กำลังใจให้กันเลยเด้อค่ะเด้อ ยังบ่เคิงทางเลยค่ะยังบ่เคิงทางเลยโอ้ยเย็นได้ลมมาหม้องนี้ เบิ่งดอกไม้พุ่นนะลมแห้งไหลลมเย็นแห้ง ป่าดอกไม้ป่านี่ก็มาสวยค่ะ ป่าดอกไม้ดอกสวยงาม ผู้ใดมาเยี่ยมมายมโอ้ยอยู่ใส่รถมาเถอะ อย่าเหยียบข่อยเด้อรถเอ้ยเบิ่งข่อยแหน่เด้อ ดูกันหน่อยนะรถ อย่าเหยียบดากกันนะรถ ดอกไม้มีแต่ดอกไม้เลยค่ะ แต่ดอกไม้ค่ะมีแต่ดอกไม้ มาเด้อมาตากแดดเบิ่งดอกไม้นำกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย